NT North Big Power NT North Big Power.
ครับขอบคุณพี่น้อง NT ภาคเหนือเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราทำกิจกรรม 11.11 ในครั้งนี้มันเป็นนโยบายของท่าน CEO นะครับท่านพันเอกผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สรรพชัย หูวนันท์นะครับท่านให้นโยบายเกี่ยวกับเรื่องการควบรวมระหว่าง NT 1 และ NT 2 ของเราเนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียว วันนี้เรามาแสดงพลังกันให้ดูว่าภาคเหนือนะครับ เราได้รวมพลังกันแล้วนะครับ สร้างสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นมาในผืนแผ่นดินของประเทศไทยกันนะครับ NT ภาคเหนือเรารวมพลังกันครั้งนี้เนี่ยเพื่อศักยภาพหนึ่งก็คือการหลอมรวมของกลุ่มของพนักงาน ไม่ว่าจะเป็น NT 1 NT 2นะครับให้เหลือ NT เดียว อันที่2ก็คือเราสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับประชาชนที่ใช้บริการของ NT ของเราในของพื้นที่ภาคเหนือ ไม่ว่าจะเป็นด้าน โทรศัพท์มือถือนะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ MY นะครับแล้วก็เรื่องบอร์ดแบนด์ซึ่งเป็นสื่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของ NT2 ซึ่งเรามีจุดแข็งทั้งสองส่วนงานเนี่ยเราเอาจุดแข็งทั้งสองส่วนงานเนี่ยมารวมพลังกันนะครับเป็นสิ่งพิสูจน์ได้เห็นว่า พี่น้อง ชาว NT ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะมีอนาคตที่ยั่งยืนแน่นอนนะครับสร้างความแข็งแกร่งให้กับองค์กรนะครับ เจริญเติบโตไปด้วยกันนะครับอันนี้สิ่งเหล่านี้แหละที่ทางผมแล้วก็ผู้บริหารทุกคนในพื้นที่ภาคเหนือต้องขอบพระคุณ พนักงานทั้ง 1,700 คนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับขอให้เราประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งเป้าหมายที่เราได้วางร่วมกันไว้นะครับแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละมันจะสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนแล้วก็เกิดความต่อเนื่องให้กับNT ของเราในภาพรวมของประเทศไทยต่อไปครับขอบคุณมากครับ
เราห่างหายจากการออกกิจกรรมพบลูกค้ามานาน หลังจากโควิดผ่านพ้นไปแล้ว วันนี้ 11.11 ค่ะ พวกเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง จะรวมพลังเพื่อไปพบลูกค้า มีสิ่งดีๆ มามอบให้ลูกค้า สู้ๆค่ะ NT NT North Big Power สู้
NT สวัสดีครับ การทำกิจกรรม NT North Big Power ในครั้งนี้ครับ ถือว่าเป็นการที่พวกเราได้มาหลอมรวมนะครับ แล้วก็มาเมิดเข้าในการทำงานร่วมกันนะครับในการตั้งแต่เรารวมกิจการเข้ามานะครับ และกิจกรรมครั้งนี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่จะบ่งบอกว่าเรา รวมพลังรวมใจ รวมความสามัคคีนะครับ เพื่อองค์กรของพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นกำลังใจในครั้งนี้นะครับ ในนามผจก.พน 1.2 นะครับ ขอส่งแรงใจให้ทุกๆจังหวัดนะครับ มีพลังกายนะครับ พลังใจนะครับ ที่เราจะทำกิจกรรมในครั้งนี้ให้รุ่ร่วงต่อไปนะครับ แล้วก็การทำในครั้งนี้มันจะส่งผลให้พวกเรา NT ภาคเหนือนะครับทำงานให้ประสบความสำเร็จในภาพรวมขององค์กรได้เป็นอย่างดีครับ ขอบคุณครับ
NT North Big Power จากการที่เราควบรวม 2 หน่วยงานนะครับของ CAT และก็ TOT นะครับจาก Day 1 เมื่อต้นปี 64 ตอนนี้ก็มาเป็น Day 1.5 แล้วนะครับตอนปลายปี 65 นะครับ สิ่งที่เรายืนยันก็คือว่าเราคงจะต้องเดินหน้าต่อไปนะครับไม่มีถอยหลังละเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเร่งดำเนินการร่วมกันก็คือการต้องก้าวเดินไปร่วมกัน นะครับการที่จะต้องเริ่มขยับก้าวแรกๆเป็นสิ่งที่ยากนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่า เป็นสิ่งที่ต้องเร่งดำเนินการนะครับหลังจากเราควบรวมกันมาตั้งแต่ Day 1.5 วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นมานะครับ จะเห็นว่านี่ผ่านไปประมาณ 1 เดือนเราเริ่มมีกิจกรรม แรกนะครับกิจกรรมใหญ่อันแรกร่วมกันเพื่อที่จะสื่อถึงว่าเราต้องเริ่มก้าวเดินไปด้วยกันละ นะครับกิจกรรม 11.11 หรือว่า NT North Big Power ในวันนี้นะครับเราเองก็มีวัตถุประสงค์ที่อยากที่จะให้เกิดกิจกรรมเกิดการทำงานร่วมกันภายใต้ข้อจำกัดมากมายนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเราได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกันผมเชื่อว่าอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นจะสามารถผ่านพ้นไปได้นะครับการทำงานภายใต้ข้อจำกัดต่างๆนะครับเราเองก็จะได้ศึกษาร่วมกัน จะได้ ทำความรู้จักกันจะได้จับมือกันแล้วก็ในที่สุดเราอยากเป้าหมายของเราคือเราจะต้องกอดคอไปด้วยกันเพื่อจะสร้างรายได้สร้างความยั่งยืนให้กับองค์กรเราต่อไปนะครับ